อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลมมาจโลการทิปติสหปฏิกัตอัญชลีอันทิวลังอัญญาจาสะ สันติตสัตตาปรสคสาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ กาเรนะธัมมัสสวะนังเอตัมมังคลามุตตะติ
กับผมก็ โอกาส ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ ขอเจริญพรเจริญในธรรม คณะสัตยาญาติโยม ทางวัดถ้ำน้ำทิพย์ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ที่จัด มีการปฏิบัติธรรมประจำปี ทุกปีที่จัดมา อาตมาก็ไม่ได้มาสัก 2-3 ปีนี่มั้ง มาช่วงโควิดมันระบาดนี่นะไปไสมาไสไปยากเนาะ หายใจก็บ่สะดวกเปิดซะเนาะอยู่ไกลกันอยู่ดอก มันจะบ่ตายยอดโควิดได้มันจะตายยอดหายใจบ่สะดวกนี่ล่ะ เป็นอย่างดอกวัคซีนก็ใส่มา3 เข็มนะ ไปบางหม่องแย่หูดังกันอีกห่วย ก็ไปตามสถานการณ์นะ ไปตามสถานการณ์ สังคมเขา ไปปฏิเสธเขาก็บ่ได้ นะก็ต้องข้ามไป แต่ว่าก็ยังดีเฮาก็ยังจัดให้มีการปฏิบัติธรรม ประจำปีบ่หยุดจังซั่นนะ ถึงแม้จะมีผู้มาปฏิบัติธรรมหน่อยไปบ้าง มาทุกครั้งนี่เต็มศาลาเนี่ยล้นศาลานะ เที่ยวนี้ห้อยว่าแม่นสินับคนได้เด้ๆเนาะว่าแม่นสิซ้ำจำศีล เฮาก็จะไปย่อท้อเด้อแม่ใหญ่ก็ปุ่นเอ้ย จะไปย่อท้อจะไป ท้อถอยใจค่ายศรัทธาบ่ได้เด้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ หน่อยมีคุณภาพสร้างพลังขึ้นมาพลังของความ ศรัทธา ศรัทธาในหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเนี่ย เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เฮารู้จริงเห็นจริง เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตในการเกิดในการเป็นมนุษย์ของเฮาเนี่ยนะ ให้เข้าใจในสัจธรรมในความเป็นจริง พระพุทธเจ้ามันก็ตรัสรู้สิ่งที่มีนี่แหละ บ่แม่นว่าไปตรัสรู้แนวมันบ่มีเลย มันบ่มีเพิ่นสิไปตรัสรู้เฮ็ดหยังเพิ่นก็ตรัสรู้ในสิ่งที่มีในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจ แต่คนหากบ่อยากเอาเพราะสิ่งเหล่านั้นมัน บ่ถูกใจเฮาจังซั่นบ่จังว่าเนาะ คันเข้าใจในความจริงของชีวิตจังซั่น ชีวิตเพิ่นว่าจังไดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม่นอยู่บ่ล่ะยายมันบ่แม่น บ่มีทาง <laughs> ก็บ่สิบ่แม่น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบ่แม่นสัตว์บุคคลตัวตนเล่าเขา เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นนะ สิ่งสำคัญเราเห็นว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ เพื่อหยังจะค่อยเฮามาเห็นจังซั่น เพื่อเฮาจะได้ถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน ถอนความพอใจและความบ่พอใจถอนความสุขความทุกข์ออก นี่ คันเฮาถอนความยินดียินร้ายถอนความพอใจและความบ่พอใจได้เนี่ย โอ้ยแต่มันก็สุดยอดของการปฏิบัติธรรมเลย เห็นบอกเพิ่นว่ามีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ โอ้เป็นตาง่ายอยู่เลยไม่ใช่ขอบคุณเลย ถอนความพอใจและความบ่พอใจในโลกออกเสียได้ เฮาเรามาเมากันตั้งแต่ในโลกอันนี้แหละมาเมาแต่ในความพอใจกับความบ่พอใจ เมาแต่กับยินดีเมาแต่กับยินร้าย การยินดีเฮาก็พอใจไปเฮาว่าจังไดเฮาก็ไปผลไกลปานใดก็ไป การมีความยินดี การมีความยินร้ายขึ้นมาเนี่ยสิ่งหลายๆเกิดขึ้นมาจะแม่นบ่พอใจจะแม่นบ่มักนะ ก็คือเฮายังหลงอยู่หลงอยู่ในความพอใจและความบ่พอใจหลงอยู่ในความยินดียินร้ายหลงอยู่ในโลกธรรม ที่เพิ่นว่าธรรม ครอบงำสัตว์โลกทั้งหลายให้สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามธรรมนั้น เพิ่นว่าอย่างโลกธรรม ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลกทั้งหลาย หลงอยู่นี่ทั้งนั้นเลยหลงอยู่ในลาภ หลงอยู่ในยศ หลงอยู่ในสรรเสริญหลงอยู่ในสุข เนี่ยมันหลงอยู่นี่ หลงอยู่ใน ลาภยศสรรเสริญสุข บาดมันมีฝ่ายตรงข้ามขึ้นมานะมีลาภ มันมีเสื่อมลาภหมอบัด มันก็มีคือการเห็นบ่ เลือกตั้งอบต.เลือกตั้งนายกเคยได้เจ้าของผาดมาบ่ได้โอ้ย ซ้ำใจเสียใจอะไรขาอะไรยิ่งกันก็มี นะเพราะว่ามันบ่ได้ตามความอยากของเฮาเฮาเสียคำว่าสรรเสริญเฮาอยากให้เขาสรรเสริญเยินย่อเฮาอยู่จังซั่น จังซั่นมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะมันก็มีได้มีเสียจังนั้นนั่นคันเฮาเข้าใจ ในสัจธรรมความเป็นจริงว่า มีลาภมันก็เสื่อมลาภ มียศมันก็เสื่อมยศ นะ มียศมันก็เสื่อมยศมีสรรเสริญมันก็มีนินทา นี่มันของคู่กัน คันบ่มีสิ่งเหล่านี้อันไหนมันสิเป็นโลกบาด ฮะเดี๋ยวหยังมาเป็นโลกโลกนี้วุ่นวายหนอโลกนี้ขัดข้องหนอ เพียงแต่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้บ่ให้เฮาหลงอยู่ในโลก เพราะโลกนี่มันทำให้คนทุกข์เล่าร้อนในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร มันไปสู่ภพหน่อยภพใหญ่ผู้ทุกขติบ้างสุขติบ้าง ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นน่ะเด้เพิ่นเห็นเพิ่นเป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลกเพิ่นว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้ด้วยญาณของเพิ่นเด้ บ่แม่นเพิ่นรู้ด้วยความคิดนะ บ่แม่นว่าสิคิดปรุงแต่งเพ้อฝันไปมันจะต้องเป็นจังซั่นมันต้องเป็นจังซี่มันบ่แม่นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้รู้แจ้งโลกด้วยญาณของเพิ่น ญาณที่เพิ่นตรัสรู้ในวันวิสาขบูชาเพ็ญเดือน6นั่น ญาณแรกที่เพิ่นตรัสรู้ก็คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณระลึกชาติหนหลังของเพิ่นเหมือนกัน ระลึกชาติหนหลังของเพิ่นย้อนอดีตไปสี่อสงไขยกับแสนมหากัปในการ บำเพ็ญปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า บางแต่ ประมาณบ่ได้เพิ่นว่าคือเฮาไปอ่านในพระเจ้า500ชาตินั่นนะชาติของเพิ่นมาตั้งแต่เป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นสัตว์เดรัจฉานลงไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จนเพิ่นมองเห็นว่าในวัฏฏะสงสารนี่โอ้ยมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป นอกจากทุกข์แล้วหาความสุขที่มาใส่ใจมันบ่มีเลยนะเพียงแต่เฮาว่า ความทุกข์มัน เบาบางลงไปบ้างเฮาก็เลยมองเห็นว่านั่น มันเป็นความสุขเพียงแต่ว่าพื้นฐานของมันแท้ๆคือความทุกข์เนี่ย ทุกข์เพราะอย่างสารพัดอย่างการหาอยู่หากินการ ดิ้นรนขวนขวายสารพัดนี่นะที่มันปัญหามันทุกข์ได้บ้างบ่ได้บ้างผิดหวังบ้างเสียใจบ้างเห็นบ่ เขาไปโดดตึกตายขากันตายสารพัดอย่างเพราะมันอยากได้ตามความอยากมันบ่ได้จังซั่นนะ ทำใจบ่ได้ยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้แล้วสู้มันบ่ไหวแล้ว นะทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ได้เห็นคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์นี่โอ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐเพราะว่าเราได้มาสร้างบารมีได้นี่ คือเรามาปฏิบัติธรรมเรามาสร้างกุศลสร้างบารมี ให้มันยิ่งขึ้นไปเรามาสร้างสมเนี่ยนะมาสร้างสมคุณงามความดีมาสร้างสมกุศลนั่นแหละ ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือการเรามาสร้าง เรามาสร้างนี่คุณของมนุษย์เท่านั้นไหน จะมาสร้างตัวนี้ได้ เมื่อเห็นสัตว์เดรัจฉานพวกหมูหมากาไก่งัวควายมันมา นั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ทำวัด แผ่เมตตาอยู่บ่มีได้ตัวนั้นเพราะว่าเขาบ่แม่นเขาบ่มีคุณธรรมสิมาเฮ็ดม่วนนี่ได้เขาเป็นผู้ใส่กรรม เฮาเป็นผู้มาสร้างได้บัด เป็นผู้มาสร้างทั้งที่เฮานี่อยู่ในโลกเดียวกันมันก็ยังบ่คือกันเฮาก็มองเห็นซำนี่มันก็พอเข้าใจกันแหละ ในวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิดนี่อยู่ในโลกเดียวกันเนี่ยเห็นกันอยู่นี่ บ่ต้องไปว่าถึงนรกบ่ต้องไปว่าถึงสวรรค์มันก็ยังต่างกันมันก็ยังบ่คือกัน รวมโลกเดียวกันมันก็บ่คือกันแม้แต่คนเกิดมาคือกันเลยเนี่ย มันก็บ่คือกัน มันก็บ่คือกันบางคนก็สร้างแต่ปัญหาเอาแต่ใจเจ้าของทะเลาะวิวาทเกี่ยวกาดแนมหน้ากันก็บ่ได้อย่างนั้นนะ เห็นว่าฟังข่าวเขาว่ายังพี่บ้าตัวหนึ่งจะว่าพี่บ้าคนแน่ เขาจะเลี้ยวรถมันมาข้างตรง กูไม่เบรกโว้ยว่าจะแล่นใส่เลยว่าจะอู้ มันคนอยู่ว่าหลัง กันจังสันความมีน้ำใจมันเอาไปใส่ความคิดว่าจะบ่ให้มันเกิดปัญหาถ้ามันเกิดปัญหามาบาดมันสิเป็นจังได๋บาด มันคิดนี่คือคนบ่มีสติคนเอาแต่ใจเจ้าของบ่มีเบรกอย่างนั้น กูไม่เบรกโว้ยว่าซั่น กล้องใน รถเจ้าของมันก็ได้เบิดที่ล่ะเบิดทุกคำทุกเสียงทุกเสียงน่ะบาดนี้ มันดีอยู่บ่ล่ะเฮ็ดจังซั่น นะมันสะใจเจ้าของเจ้าของกับบ้านมันบ่แม่นแต่เจ้าของผู้เดียวบ่จักลูกจักเมียอยู่ในรถอันนั้น โอ้ยมันผีบ้าเด้นี่มันบ่แม่นคนความเป็นคนมื้อนั้น มันเอาไปเหียถิ่มใส่บ่จักว่าคนได้เด้อไม่ออก ความเป็นมนุษย์มันเอาไปเหียถิ่มใส่คุณธรรมของมนุษย์มันเอาไปเหียถิ่มใส่ เนี่ยมันก็บ่มีอยู่ในใจของมันจังซั่นมันก็คือเฮ็ดได้นั่นนะ แทนที่เฮาชะลอเบรกจักหน่อยมันก็ผ่านไปแล้ว อันนี้บ่แล้วกูไม่เบรกโว้ยเพิ่นยังว่าอีก อันนี้ล่ะก็มนุษย์ใดนี่เด้อนี่มนุษย์จังซี่ก็มีในโลกคิดว่านี่นะมันเป็นจังไดนั่น ความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนี่ล่ะคือคุณธรรมของมนุษย์ใด อันนั้นบางทีมันจะเป็นคุณธรรมของอสุรกาย อสุรกายคือหมวดปีศาจคืออีกภพหนึ่งคือเพิ่นว่าเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานนี่ฝ่ายทุกขติเนี่ย ฝ่ายทุกขติฝ่ายที่บ่ มองฝ่ายมืดจังซั่นนะคันว่าในโลกคันในความรู้สึกเพิ่นว่าก็คือ หมวดอยู่ในความมืดความบอด บ่เห็นแสงสว่างของศีลของธรรม เขาบ่ได้ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้มานะ บ่ได้ปลูกฝังคุณธรรมมาบาดโอ้ยจะให้เขามา แก้ไขทันทีมันบ่ได้ มันต้องมีการสั่งสมนะคือเฮามาเนี่ยมาการสั่งสมมาปลูกฝังคุณธรรมคือจังลูกหลานน้อยๆจังซี่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้ยเป็นการสั่งสมเด้ สั่งสมคุณธรรมให้เฮาเป็นคน ฮู้จัก ผิดถูกจังซั่นนะ ที่คนบ่มีคุณธรรมมันบ่ฮู้ผิดฮู้ถูกเด้มันมีแต่สิเอาอย่างเดียว มันมีแต่สิเอามีแต่สิหามาให้ได้ให้มันได้ตามความอยากของเฮาอย่างเดียวบ่คำนึงถึง บุคคลอื่นจังซั่น นั่นคือเขาบ่ได้มีการปลูกฝังการปลูกฝังเนี่ยโอ้ยตั้งแต่เฮาพาลูกพาหลานเขาวัดเขาว่า พาได้กราบได้ไหว้ฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนฮู้จักสัมมาคารวะนั่น โอ้ยอันนี้มันเป็นการสั่งสมมันเป็นการปลูกฝังคุณธรรม ให้กับลูกกับหลานให้กับสังคมเนี่ย นี่ล่ะสิ่งสำคัญในม่วนหมู่นี้ นี่มันสิสร้างคนให้เป็นคนดีเป็น คนที่ทำประโยชน์ต่อสังคมทำประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองทำประโยชน์ต่อครอบต่อครัวจังซั่น นั่นอันนี้เฮาเรามีตั้งแต่ปัญหาในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ ไปนำถนนหนทางเนี่ยมึงเถื่อเขาบ่ได้เจตนาไปเสื่องตาใช่เขาเขาก็สิไล่ตีเขาคนในสมัยมันบ่แม่นธรรมดาเด้ นั่น คนอยู่บ่ได้จังซั่นนั่นน่ะเด้อนี่เฮาคิดเบิ่งดีๆนี่ เนี่ยคิดเบิ่งดีๆมันบ่มีปัญหาเฮาคิดดีเด้มันจังค่อยสิได้เฮ็ด คุณงามความดีสร้างกุศลคุณงามความดีขึ้นมา การความคิดเฮาบ่ดีมาจังสิบ่ได้ดอก สิมาสวดมนต์ทำวัดมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่บ่ได้คันเฮาบ่มี ความคิดที่ดีมีความเลื่อมใสศรัทธา ในหลักคำสอนของศาสนาว่าเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ อย่างน้อยก็ความเบาบางในใจของเฮานี่แหละถึงมันบ่ถึงขั้นว่าพ้นทุกข์แต่ว่ามันก็พอมองเห็นทางที่มันจะไปในทางที่ถูกต้อง มีความ เบาในใจบ้างบ่แม่นว่าแต่สิแบกเอาตั้งแต่ของหนักใส่ใจปลดปล่อยบ่ได้วางบ่ได้อย่างนั้น โอ้ยอันนี้มันก็ถูกแล้ว มันก็ถูกนะนั่นเพิ่นจะว่าให้เฮามาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมมาสร้างศรัทธาเนี่ย สิ่งสำคัญศรัทธาคือความเชื่อในการกระทำของเฮาเนี่ยว่าเฮาเฮ็ดจังซี่นี่มันดีมันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์ต่อเฮาประโยชน์ทั้งภพนี้ภพหน้าอีก เฮาต้องมีความเชื่อมีความเลื่อมใสศรัทธาเห็นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้แม้แต่ ภิกษุทั้งหลายเพิ่นก็บอกไว้ว่าการกระทำของเฮาทุกอย่างให้เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังบ่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วอย่างนั้นนะ ผู้มีความเลื่อมใสอยู่แล้วก็บ่ได้งอนเงียนค้นแค้นบ่ได้หวั่นไหว มีความเลื่อมใสจริงๆกับผู้ที่ยังบ่ทันได้เลื่อมใสอย่างนี้เมื่อได้มาปฏิบัติธรรม มาได้ยินได้ฟังเนี่ยมันแม่นอีหลีตัวมันเป็นความจริงจังซั่นตัวนี่ นั่นเฮาอยากปฏิบัติให้มันถึงที่สุดแห่งทุกข์หยุดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร บ่กลับมาเกิดอีกต่อไป นั่นเพิ่นจะว่า สร้างศรัทธานี่เป็นกำลังสำคัญในทางศาสนาเนี่ย จนเพิ่นเดินว่า อินทรีย์หาพละหา อินทรีย์หาพละหาเนี่ยคือกำลังสำคัญ กำลังสำคัญเพิ่นก็บอกว่าศรัทธาความเชื่อ นี่แหละ วิริยะความเพียร สติ ความระลึกได้ปัญญาความ สติความระลึกรู้สมาธิความตั้งใจมั่น ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร นี่คือกำลังสำคัญในทางศาสนาเนี่ยอย่างศรัทธานี่นะเฮาก็อย่าไปงอนแง่นค่อนแค้นนะเขาพาว่าจังไดก็แล่นไปนำก้นเขา เดี๋ยวก็ว่าไปพุ่นพญานาคให้หวยแม่นไว้ว่าไปมาเวสสุวรรณอีกบานนี่ โอ้ยเขาจะทนแล่นหมดว่านี่สิไปแล่นนำตั้งแต่เวสสุวรรณแล่นนำแต่พญานาคอยู่หั่นหลักคำสอนของศาสนาเขามีโจโก้อยู่แล้วเขาบ่เอาเด้อว่า เห็นว่าโบราณเพิ่นว่าจะทางหลวงกว้างตัวกว้างสังไปเที่ยวสองขอกเพิ่นว่า หมกปลาแดกมีโจโก้สังไปจำแต่ใบตองแท้น้อไม่ออกเอ้ยเพิ่นว่า อย่าสิพากันไปจำใบตองเด้อ ทางหลวงกว้างสองกว้างทางหลวงกว้างตัวกว้างก็บ่เที่ยว คำสอนของศาสนามีให้เฮาเกิดความสุขสงบลมเย็นความเย็นความประโยชน์ทั้งภพนี้ภพหน้า มีให้เฮาอยู่แล้วบ่เอาก็ไปเที่ยวพุ่นแล้วยังเป็นขอกได้เนี่ยอันนี้เนี่ยนั่นสารพัดอย่างนั่นเพราะศรัทธาเฮามันงอนเงียนค่อนแค้น เพียงเฮาได้ยินข่าวพระเฮ็ดจังซั่นพระเฮ็ดจังซี่ได้ยินข่าวมีแต่แค่ข่าวพระบ่ค่อยดี นั่นล่ะมันก็มีอยู่หั่นล่ะเฮ็ดจังไดลูกหลานชาวบ้านมาบวชบางเทื่อก็เอาบางเทื่อ เอามาบวชบางเทื่อแต่พ่อเมียเอาบ่ได้แล้วนะเอามามัน ใส่มาเป็นอินเป็นพรหมมันก็ยากอยู่นี่แหละสิมาฝึกฝนกันให้เป็นนั่น โอ้ยมันบ่ง่ายเลยบางเทื่อเอามาให้อาตมามันบ่ไล่ตั้งแต่ตาเฮ็ดจังได พ่อแม่ก็จนปัญญาไปวัดอื่นเขาก็บ่เอาแล้วจังซั่นน่ะนะบัดนี้ หวานอยู่ไปอยู่มาจักกี่สบายจังไดแล้วบางเทื่อมันก็เกิดขึ้นมาคือเฮาได้ยินข่าวเนี่ยว่าควร ไปกินเหล้าใส่ยาบ้าเต้นดิสโก้กันอยู่ก็มี โอ้ยฟังแล้วก็ปลงอนิจจังเนี่ยเห็นสัจธรรมเหมือนกันเนาะอนิจจังเนาะมันบ่เที่ยงเนาะอย่างนั้นน่ะ นั่นมันบ่แน่นอนมันบ่แน่นอนนั่นแหละแต่ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เยอะแยะได้บาดเพิ่นบ่มีข่าวเด้ในการทำประโยชน์ต่อสังคมช่วยเหลือสังคม อย่างหลวงพ่อมันปึ้มอย่างนี้ยกตัวอย่างเพิ่นปีนี้โอ้ยไปงานวันเกิดเพิ่นมอบโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาลให้ สร้างโดมให้โรงเรียนอีกเบิดไป10 กว่าล้าน ไผเอาไปข่าวนี่แนวนี่ บ่มีสื่อมันบ่มาเว้าบ่แม่นมันบ่มาไก่จังเลยน่ะ พระกินเหล้าพระสูบยาบ้าปัจจุบันโอ้ยอย่ามันมาแตกมันอยู่ในกุฏิพุ่นบาดเนี่ยว่าจักไม่ส่องได้ต่อส่องได้จอปากอยู่พุ่นน่ะหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่เนี่ย นั่นน่ะ สื่อมันก็เลยเอาแต่จังสันมาข่าวนั่นน่ะสื่อดีๆมันก็เลยปลูกฝัง สิ่งบ่ดีให้กับสังคมเฮาชาวพุทธเฮาว่าชาวพุทธเฮาง่อนแง่นค่อนแค้นนี่ล่ะบ่มีความเชื่อมั่นได้บาดพระคือเป็นจังสันเนาะพระคือเป็นจังซี่เนาะ นั่นเฮาอย่าไปคิดจังสันหลักคำสอนของผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตั้งใจมีความศรัทธาเลื่อมใส มุ่งที่จะมาทำประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะได้ประโยชน์ จากการเกิดเป็นมนุษย์ของเฮานี่นะ นั่นเพื่อจะว่าให้เฮามีศรัทธาเด้อ ศรัทธาอย่างในสมัยนึงน่ะนะ สิเว้าให้ฟังคนมีศรัทธาเนี่ย ศรัทธาแบบบ่หวั่นไหวแบบบ่งอนแง่นคลอนแคลนถึงเจ้าของจะทุกข์ยากยากจนอนาถาแสนเข็ญปานใด เพิ่นก็บ่ได้ท้อแท้ในการที่จะสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี คือมีคนจนคนหนึ่งอนาถาแห่งนะในสมัยของ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานสิว่าสมัยพระเจ้าอโศกนี่ก็ว่าได้ เพราะในสมัยของพระเจ้าอโศกนี่โอ้ย พระเจ้าพระสงฆ์นี่อุดมสมบูรณ์เกิดว่าพอพระราชากษัตริย์ท่าเลื่อมใสคนทั้งหลายศรัทธาเลื่อมใส จนมีคนปลอมบวชมาในพระพุทธศาสนาเพื่อจะหวังเอกราชเยอะแยะเหมือนกัน เยอะแยะจนพระดีๆเพิ่นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นอยู่บ่ได้แล้วมีแต่พระปลอมหนีออกไปอยู่ในป่าเพิ่นก็มี นั่นคือในสมัยนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ น่ะมีคนทุกข์ยากครอบครัวหนึ่งบ้านอยู่กันสามีภรรยาลูกสาวคนหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่กันแต่ใส่บาตรประจำอาหารที่เราใส่บาตรก็มีแต่น้ำต้มผักดองนะ น้ำกับข้าวต้มผักดอง มาใส่บาตรให้กับพระทุกมื้อทุกมื้อมา พระก็รับเด้พระเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็รับ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ฉันเลยเพิ่นเอาไปเทถิ่มพุ่นนะเอาไปเทถิ่มไปรับนำเศรษฐีในเมืองพุ่นบาด นะไปรับแต่เพิ่นก็บ่ท้อใจเลย บ่ท้อใจหาเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดมีอาหารให้มันเป็นที่ถูกใจของพระคุณเจ้าของเฮาเนาะ เฮาอยากมีเฮาอยากทำบุญอยากเอาของดีๆแต่ว่าเฮามีอัตฐานะส่ำนี้เฮาก็ทำไปตามอัตภาพคันพระผู้เพิ่น ประพฤติดีปฏิบัติชอบมีความเมตตาเพิ่นก็รับเพิ่นก็ฉันอยู่หั่นให้เห็นแต่ว่าบางองค์มันก็เทถิ่มไปเอาใหม่จังซั่นบางองค์เทถิ่มต่อหน้าเลยจังซั่นนั่นน่ะคิดว่าสิเราก็บ่ซ้ำใจเด้ กันแม่นเฮาลงห้วยเฮ็ดจังได๋สิดื้อขอนน้ำพระมันแนวนี้พระอิหยังถึงมักมากเลยเพิ่นสิว่าเฮาใส่บาตรให้กินแล้วยังมาเทถิ่มอยู่ว่าจังซั่นอีกอันนี้เราบ่ได้เป็นจังซั่นนะ เราบ่ได้หวั่นไหวบ่ได้งอนแข็งงอนค่อนแค้นเรามีศรัทธา เรามีศรัทธาที่จะ ใส่บาตรใส่แล้วเรามีความสุข เห็นว่าเฮาใส่บาตรเรามีการเสียสละเจือจาน มีความสุขนี่เพิ่นจะว่าอนุสติจาคานุสติเป็นสิ่งที่ควรระลึกนึกถึงนะ เพิ่นว่าเป็นสิ่งที่ควรระลึกนึกถึงเราเฮ็ดจังไดบาดเราก็ปรึกษากันกับเมียเราเฮ็ดจังไดเฮาสิได้อาหารที่เป็นที่พอใจของพระคุณเจ้าเนาะเฮาสิเฮ็ดแนวใด ปรึกษากัน